สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง vnp มีเรื่องเล่า ผมขับรถอยู่บนถนนเลียบหาดพัทยา ซึ่งก็เป็นที่รู้จักของนักท่องเที่ยวทั่วโลก ถนนเลียบหาดพัทยาก็เป็นถนนที่เดินรถได้ทางเดียวนะครับ หรือว่า one way ถ้าจะขับรถบนถนนเลียบหาดพัทยาทั้งสายนะ ก็ต้องเข้ามาจากพัทยาเหนือนะครับ แล้วก็ไล่ไปนะ พัทยากลาง พัทยาใต้ คลิปนี้ผมจะพาท่านผู้ชมนะครับ มาดูบรรยากาศล่าสุดของชายหาดพัทยาในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ว่าเป็นอย่างไรบ้างนะครับ ผมก็เดินทางมาช่วงวันธรรมดานะ เป็นวันอังคารนะครับ แต่สังเกตดูว่าบางครั้งนะครับ การจราจรก็มีติดขัดนะ บริเวณนี้ก็เป็นบริเวณหาดพัทยาเหนือนะครับ ด้านซ้ายก็จะมีสถานบริการต่างๆนะ มีห้องพักมีโรงแรมต่างๆนะครับ ด้านขวาก็เป็นเตียงผ้าใบแล้วก็ชายหาด ตอนนี้ผมลงมาแล้วนะครับ ตรงนี้ก็จะอยู่ใกล้ๆกับร้านฮาร์ดร็อกคาเฟ่พัทยาเหนือนะครับ ก็เป็นทางเท้าที่เขาปรับปรุงใหม่นะ เสร็จไปเมื่อปีสองปีที่ผ่านมานะครับ มีขยายให้กว้างขึ้น ก็เสร็จเรียบร้อย ผมเห็นมีทำเรื่องระบบไฟอยู่บ้างนะครับ เล็กน้อย ก็มีการปลูกต้นไม้เพิ่มเติมนะครับ เดิมทีก็จะเป็นต้นมะพร้าวเยอะนะ หลังๆผมเห็นมีต้นปาล์มเลยนะ นี่นะครับ เดี๋ยวมาดูริมถนนกันก่อนนะ เป็นเส้นทางวันเวย์นะครับ เนี่ยการจราจรก็จะเป็นแบบนี้นะ บางช่วงก็มีหยุดนิ่งนะครับ นี่ขนาดไม่ใช่เสาร์อาทิตย์นะนะครับแต่เสาร์อาทิตย์จะหนักกว่านี้ ก็ถือว่าหาดพัทยานะครับ เป็นชายหาดที่ไม่มีหลับไหลเลยนะนะครับ คึกคักตื่นตัวตลอดเวลา การที่จะหาที่จอดรถนะครับ ไม่ได้เป็นเรื่องง่ายเลยนะ บริเวณนี้นะครับ ผมขับอยู่นานเลยนะ กว่าจะเจอสักช่องหนึ่งที่พอจะแทรกไปได้นะ ด้านนี้เขามีกิจกรรมกันนะครับ ตรงนี้ก็เป็นกิจกรรมเกี่ยวกับพวกกิจกรรมทางน้ำนะ ผมเห็นมีการเล่น พวกวอลเลย์บอลอะไรพวกนี้นะครับ ตลอดเลยตอนนี้ ด้านนอกทะเลมองไปนะครับไกลๆ ก็เห็นเรือนะครับ เต็มไปหมดเลยนะ มีทั้งเรือท่องเที่ยวนะครับ แล้วก็เรือประมงนะ โดยมากที่ผมเห็นก็จะเป็นเรือท่องเที่ยวจะเยอะนะครับ อันนี้ถ่ายเข้ามานะครับ เป็นบรรยากาศนะ ก็จะมีต้นมะพร้าวนะครับเนี่ยนะ เดี๋ยวเรามาดูบรรยากาศริมทะเลกันนะครับ มาแล้วก็ต้องดูนะว่าน้ำท่าเป็นอย่างไรบ้างนะครับ ในช่วงนี้เพื่อให้ท่านผู้ชม ได้ตัดสินใจนะครับ เผื่อจะมาเที่ยวที่พัทยานะครับ ว่าจะมาแวะตรงนี้ดี หรือจะไปหาดจอมเทียนดี หรือจะไปทั้งสองที่ นี่นะครับคือน้ำทะเลนะ อันนี้ผมยืนลงมานะ ก็ถือว่า พอใช้ได้นะครับ พอใช้ได้ มีผู้คนออกมาเดินเล่น บางคนก็มาเล่นน้ำ แต่สำหรับบางคนนะครับ มาทะเลแล้วก็ขอเอาเท้า แตะน้ำทะเลสักหน่อยหนึ่ง
จอมเทียนนี่จะขุ่นๆหน่อย
นี่นะครับ อันนี้เป็นดูคลื่นนะ ซัดเข้ามานะครับ ก็ถือว่า ยังใช้ได้นะครับ น้ำทะเลผมมองดูแล้วยังใช้ได้นะ พอที่จะเล่นได้นะ อาจจะไม่ได้ใส่ปิ้งนะครับ แต่ก็ ไม่ขุ่นมากนะครับ บริเวณริมๆปลายคลื่นเนี่ยโดยมากจะขุ่นนะ ถ้าเลยไปหน่อยนะครับ น้ำจะใส หาดทรายที่พัทยานะครับ ก็ได้มีการนำมาถมเพิ่มนะ นำมาจากเกาะรางเกวียนนะครับ ก็เป็นที่เดียวที่นำมาเสริมที่ชายหาดจอมเทียน โดยทางกรมเจ้าท่านะครับ ก็ได้ทำการปรับปรุงนะ เมื่อก่อนทรายก็ไม่เยอะเท่านี้หรอกนะครับ แต่เท่าที่ดูก็มีน้ำพัดพาไปบ้างนะ แต่ก็ใช้เวลาอีกนานนะครับ พอทรายเริ่มหมดก็นำมาเติมได้ใหม่ กิจกรรมทางน้ำเท่าที่ผมเห็นนะครับ มี banana boat นะ มีเจ็ตสกีนะครับ ได้ยินเสียงตลอดนะ และมีนะครับหลายท่านก็ลงเล่นน้ำ อันนี้เขามีทุ่นนะครับ แล้วว่ากั้นเขตนะสำหรับคนเล่นน้ำนะครับ กับพวกเรือเจ็ตสกีเนี่ยนะ เดี๋ยวจะเข้ามานะครับ มาแล้วก็อาจจะเป็นอันตรายกับคนที่เล่นน้ำนะ พวกเรือต่างๆเนี่ยที่ ขับอยู่
ชายหาดพัทยา ตึกข้างหน้านี้เป็นตึกเซ็นทรัลนะ
ก็เป็นบรรยากาศนะครับในช่วงริมชายหาดนะ ตรงทะเลเลยนะครับ แล้วก็บริเวณหาดทราย อันนี้ก็เป็นเรือ banana boat นะครับ เขาก็จะมีอุปกรณ์พวกเสื้อชูชีพนะ อันนี้ทางพ่อค้าเขาไม่อยู่นะ รู้สึกจะอยู่ด้านในนะครับ อากาศมันร้อนนะช่วงนี้ ก็มีร่มอยู่แสดงว่าเขาก็จะอยู่แถวนี้แหละนะครับ เราสามารถติดต่อได้นะ สอบถามเข้าไปนะครับ ว่าเราจะเล่นเรือนะ เดี๋ยวเขาก็ออกมา พอไม่มีคนนะครับ เขาก็หลบอยู่ด้านใน บริเวณนี้ก็เป็นเตียงผ้าใบนะครับ เท่าที่ผมมองมองดูก็จะมีชาวต่างชาตินะครับ อยู่เป็นจำนวนมากนะ ก็มีคนไทยอยู่บ้างนะครับ แต่ว่าชาวต่างชาติจะอยู่เยอะนะครับ บริเวณชายหาดพัทยา คนไทยก็มักจะไปอยู่ตรงแถวหาดจอมเทียน ตอนนี้เป็นเวลาประมาณบ่ายสามโมงกว่าๆนะครับ ต้นไม้ ก็ดูไม่เยอะนะนะครับต้นไม้ดูไม่เยอะ จากต้นมะพร้าวนะครับหลังๆเนี่ยรู้สึกเขาจะปลูกเป็นต้นปาล์มนะ เพื่อ ไม่ต้องไปดูแลมากนะครับ มะพร้าวเนี่ยมันมีลูกไงนะครับต้องคอยดูเดี๋ยวมันจะไปหล่นใส่หัวนักท่องเที่ยวนะครับมันมีปัญหาอีกนะ เขาก็อาจจะเปลี่ยนบ้างนะครับอาจจะเป็นต้นหูกวางบ้างนะแล้วก็ต้นไม้อย่างอื่น เท่าที่สังเกตดูนะครับต้นไม้ไม่หนาแน่นนะ นะครับไม่เยอะมากนะ เนี่ยผมมองดูนะครับเขานำสายสื่อสารลงดินนะสายไฟลงดินนะครับแต่ก็มีสายมาพาดนะเนี่ยนะครับสองเส้นสามเส้นนะ มันก็เริ่มตั้งแต่ส่วนเล็กๆเนี่ยแหละนะครับ จากส่วนเล็กๆเลยในอดีตเนี่ย ผมเกิดมาเนี่ยผมก็เห็นแต่ สายไฟ นะครับสายไฟที่อยู่บนเสาไฟฟ้านะ พอระบบอินเทอร์เน็ตเข้ามานะครับพวกสายสื่อสารมันก็ค่อยๆมา ทีละเส้นสองเส้น มันก็ค่อยขึ้นมาทีละนิดทีละหน่อยจนมันเยอะมากนะครับ จนชาวต่างชาติก็นำไปลงเผยแพร่ ทำให้ ทางหน่วยงานภาครัฐรู้สึกอับอายนะครับก็จึงนำมารื้อออกนะจริงๆมันมีมานานแล้วนะครับทำให้มี ต่างชาตินำมาลงนะก็คงอาจจะปล่อยเรื่อยเปื่อยไปเรื่อยนะครับ เนี่ยมันก็เริ่มตั้งแต่ไอ้ สายเล็กๆน้อยๆแบบนี้ที่ปล่อยปละละเลย นะครับพอปล่อยไปละเลยพอคนเริ่มเผลอๆเนี่ยมันจะเข้ามาเรื่อยนะครับมันก็จะหนึ่งเส้นก็กลายเป็นสองเส้นสามเส้นสี่เส้นนะครับ มันค่อยๆมานะ แต่เวลาไปเนี่ยมันไม่ค่อยไปเลยนะ ผมสังเกตดูมันไปช้ามากเลย ก็เป็นบรรยากาศนะครับที่นำมาฝากกันนะครับ หาดพัทยาล่าสุดนะครับในปี สองพันห้าร้อยสิบแปด นะครับ ตอนนี้ก็ยังเป็นวันหยุดปิดเทอมของเด็กๆบุตรหลานนะครับมีโอกาสก็ลองพามาเที่ยวกันนะมาเล่นน้ำทะเลมาเดินเล่นมานั่งบานาน่าโบ๊ทอะไรก็แล้วแต่นะครับ เพื่อให้เกิดความผ่อนคลายเพลิดเพลิน ผมก็นำเสนอนะครับจุดท่องเที่ยวทางทะเล หลายๆจุดเลยนะครับมาหาชมในคลิปของช่อง vnp มีเรื่องเล่าได้นะครับ สำหรับหาดพัทยานะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ คลิปนี้ก็ขอจบลงเท่านี้นะ ขอบคุณสำหรับการชมคลิปวิดีโอ ขอบคุณสำหรับการกดติดตาม และขอบคุณท่านที่สนับสนุนช่อง vnp มีเรื่องเล่า พบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ โชคดีมีความสุข สวัสดีครับ